นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย May I pay my homage to the Triple Gems, the Buddha, the Dhamma and the Sangha, friends in Dhamma. ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนั่งสมาธิแล้วก็เป็นช่วงฟังธรรม เพราะฉะนั้นท่านใดสะดวกก็ขอเชิญนั่งสมาธิ หลับตากำหนดลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดท้องพองท้องยุบก็ได้ เอาที่ตนเองถนัด การนั่งสมาธิก็คือเพื่อให้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจ รู้เพื่ออะไร รู้เพื่อเข้าใจ แต่เข้าใจเพื่ออะไร เข้าใจเพื่อนำไปสู่การลดละการปล่อยวาง ซึ่งโดยที่สุดแล้วก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น เมื่อเข้าใจชีวิตมากขึ้น ความทุกข์ก็จะลดน้อยลงไป ทุกข์ทางกายเราไม่สามารถที่จะจัดการกับมันได้ แต่ทุกข์ทางใจนั้นเราเลือกที่จะให้เกิดก็ได้ หรือไม่เกิดก็ได้ ทั้งนี้อยู่ที่การวางจิตของเรานั่นเอง So now we will meditate together and also to listen to a talk. I will be speaking in Thai language first. สำหรับวันนี้จะได้นำเอาเรื่องราวในธรรมบทเป็นเรื่อง พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งพระภิกษุรูปนี้ไม่ปรากฏนาม ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าอุกกันทิตะภิกษุ คำว่าอุกกันทิตะก็คือ พระที่อยากจะสึก เรื่องนี้เกิดขึ้นในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี ได้ทรงปรารภ พระรูปหนึ่งซึ่งท่านอยากจะสึก และก็เลยได้ตรัสพระธรรมเทศนาเป็นคาถาธรรมบทว่า สุทธสังเป็นต้น ก่อนที่ท่านรูปนี้จะมาบวชตามประวัติเนี่ยบอกว่าเป็นบุตรเศรษฐีผู้หนึ่ง ซึ่งที่ตระกูลนี้ก็จะมีพระเถระ ท่านเป็นพระประจำตระกูล หมายความว่าเวลาตระกูลนั้นมีงานอะไรนะ ก็จะนิมนต์ท่านรูปนี้ไปรับภัตตาหารหรือว่าไปรับทาน บุตรเศรษฐีผู้นี้ก็เลยเข้ามาหาพระเถระ แล้วก็ถามท่านว่าท่านครับ ผมเนี่ยเป็นทุกข์เหลือเกิน อยากจะให้ท่านท่านช่วยบอกหน่อยเถอะว่าจะทำยังไงถึงจะพ้นจากทุกข์ได้ เอาสักอย่างหนึ่ง พระท่านก็เลยบอกว่าเอาละ เอางี้ ถ้าเธออยากจะพ้นจากทุกข์นะ เอาให้ถวายทาน ทานมีกี่ประเภทล่ะ ก็ลองถวายดู อย่างเช่น สลากภัตก็คือถึงเวลาที่จะต้องถวายสิ่งของโดยการจับฉลาก หรือถวายปักกิกภัต ปักกิกภัตก็คือถวายในวันปัก อย่างบางท่านก็กำหนดมาถวายภัตตาหารเพล แก่พระสงฆ์ทุกวันเสาร์ ทุกวันพระ หรือถวายวัดสาวาสิกภัต ซึ่งก็หมายถึงว่า ถวายภัตตาหาร แก่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาเสร็จแล้ว ช่วงออกพรรษาญาติโยมก็จะชอบ นิยมมาถวายภัตตาหารทำบุญออกพรรษากัน ว่าดังนี้แล้ว ลูกชายเศรษฐีก็ทำตาม ก็ทำตามอย่างที่พระเถระบอก นอกจากนี้ท่านยังแนะนำว่าท่านเป็นคนมีเงินมีตังค์ เพราะฉะนั้นควรที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติของตนเองนั้นออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่ง ใช้ทำธุรกิจ ส่วนที่สอง ใช้เลี้ยงดูลูกและก็ภรรยา ส่วนส่วนที่สามนั้นเอาไว้ทำบุญ จะทำบุญในพุทธศาสนาหรือว่าจะทำบุญในกิจการกุศลทั้งหลายแหละก็สามารถทำได้ หลังจากที่พระเถระได้ได้บอกวิธีการให้พ้นจากทุกข์แก่บุตรเศรษฐีนั้นแล้ว เขาก็ทำทุกอย่าง ทำตั้งแต่ถวายทาน ถวายสลากภัต ถวายปกิกภัต ถวายวัดสาวาสิกภัต ถวายพระไตรจีวรจตุปัจจัยเท่าที่ตนเองมีโอกาส แล้วก็ทำตามที่พระแนะนำก็คือแบ่งสมบัติของตนเองนั้นออกเป็นสามส่วน คือทำธุรกิจส่วนหนึ่ง เลี้ยงดูตนเอง เลี้ยงดูภรรยา เลี้ยงดูลูกส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ทำบุญ แต่ก็ยังทุกข์อีก ก็เลยเข้าไปถามพระอีกว่า เออท่าน มีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่จะทำแล้วเนี่ยมันไม่ทุกข์ พระท่านก็ตอบว่าเอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้น ให้ถือไตรสรณคม คือถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ให้รักษาศีลห้า บุตรเศรษฐีคนนั้นก็ถือไตรสรณคม แล้วก็รักษาศีลห้า แต่ก็ยังทุกข์อีก เข้าไปถามพระว่ามีอะไรอีกไหมที่จะทำแล้วมันไม่ทุกข์ พระก็เลยแนะนำว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นบวชเป็นเณรเลย รับศีลสิบบวชเป็นเณรไปเลยนะ ลูกชายเศรษฐีก็รับศีลสิบ พอรับศีลสิบอ้าวก็ยังทุกข์อีก ก็ยังมีทุกข์อีก ถามพระเถระว่าเออทำยังไงดี จากการที่เขา ถามพระลักษณะนี้ถามเรื่องว่าเออทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์นะตั้งแต่พระแนะนำให้ถวายทานให้รักษาศีลห้าให้ถือไตรสรณคม จนกระทั่งว่าให้รับศีลสิบบวชเป็นสมณเณร จึงเป็นที่รู้จักกันว่าเออคนเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอนุปุพพเศรษฐี อนุปุพพเศรษฐีบุตรก็คือหมายถึงว่า ลูกชายเศรษฐีผู้ที่ทำบุญตามลำดับ แม้จากนั้นเองก็ยังไม่หายทุกข์ นะพระแนะนำให้บวชพระเลยนะพระเถระท่านบอกอ้าวทั้งนั้นก็บวชพระ พอบวชพระยิ่งหนักเลยทีเนี้ย ได้อุปัชฌาย์เป็นพระวินัยธร ส่วนอาจารย์เป็นพระ อภิธรรมกถาจารย์หมายถึงว่าเป็นอาจารย์ผู้รู้อภิธรรม พอไปหาอาจารย์อาจารย์ก็บอกอภิธรรม พอไปหา อุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ก็สอนวินัยอันก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้ วินัยมันมีเยอะเหลือเกิน คิดไปคิดมาโอ้ ลำบากเหลือเกิน เรานี่อยากจะออกจากทุกข์จึงมาบวช แต่พอมาบวชแล้วเนี่ยกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย ทำนั่นก็ผิดทำนี่ก็ผิดนะเพราะว่าวินัยมีเยอะมาก คิดไปคิดมาก็โอ้เราคงไม่พ้นจากทุกข์แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นไม่อยู่แล้ว ตัดสินใจว่าสึก สึกดีกว่าไปเป็นฆราวาสดีกว่า พอคิดอยากจะสึกเท่านั้นแหละก็เลยหมดอะไรตายอยากไม่อยากจะทำนั่นทำนี่ ไม่ทำกรรมฐานไม่สาธยายอาการสามสิบสอง ไม่เล่าเรียนหนังสือจนกระทั่งว่าตนเองนั้นซูบผอม หน้า ซูบซีด ถูกถูกความเกลียด เกลียดค้านครอบงำ คือไม่อยากจะทำอะไร แล้วก็ไม่ดูแลตนเอง ผิวกายก็หม่นหมอง เป็นโรคผิวหนังด้วย พอบรรดาภิกษุหนุ่มสมณเณร ที่เป็นเพื่อนสาธมิกเห็นก็ถามว่าเอ้าท่านเป็นอะไร เวลาไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็ยืนแช่อยู่ตรงนั้นคือนั่งเมอลอยซึมอยู่อย่างนั้น ดูตัวท่านสิตัวท่านเนี่ยซูบผอมมากเลยหน้าตอบ มีหนำซ้ำยังเป็นโรคผิวหนังอีกด้วย ก็เลยบอกบรรดาเพื่อนสาธมิกว่าผมอยากจะสึกเอ้าทำไมถึงอยากจะสึก ท่านก็เลยบอกว่าโอ้ตั้งแต่ผมมาบวชเนี่ยนะตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาบวช พระ เถระที่ไปฉันภัตตาหารที่บ้านบอกว่าให้ถวายทานผมก็ถวายทานบอกให้รักษาศีลก็รักษาศีล บอกให้บวชก็บวชพอบวชแล้วนี่ยิ่งหนักเลยเพราะว่ามีวินัยจะต้องรักษาเยอะมาก กระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย เมื่อได้ทราบดังนั้นบรรดาเพื่อนสาธมิกพร้อมด้วยพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของท่านรูปนั้นก็เลยพากัน นำพระภิกษุที่อยากจะสึกนี่แหละไปหาพระพุทธเจ้า พอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ถามว่า อ้าวมาทำไมกัน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ก็เลยบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระหนุ่มรูปนี้อยากจะสึกพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเออเธออยากจะสึกจริงหรือ พระรูปนั้นก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า อ้าวทำไมถึงอยากสึก ท่านก็เลยกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องราวตั้งแต่ต้นว่าก่อนหน้านี้เป็นฆราวาส เข้ามาถามพระ หาวิธีดับทุกข์ ทำยังไงถึงจะหายทุกข์ พระก็แนะนำว่าให้ถวายทานอ่ะผมก็ถวายทาน ทำทานแล้วก็ยังมีทุกข์ทำยังไงเอาให้รักษาศีล ให้ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกผมก็ทำตาม ทำอย่างนั้นมันก็ยังมีทุกข์อ้าวถ้าอย่างนั้นรักษาศีลให้มากยิ่งขึ้นบวชเป็นสมณเณรถือศีลสิบก็ยังทุกข์อยู่ พระเถระท่านก็เลยแนะนำว่าถ้างั้นบวชเป็นพระพอบวชเป็นพระยิ่งทุกข์หนักเลยเพราะว่า วินัยมีเยอะ อาจารย์ก็พูดอภิธรรมอุปัชฌาย์ก็พูดเรื่องวินัย ทำรู้สึกว่าตนเองเนี่ยอึดอัดมากๆทำอะไรไม่ได้เลย ก็เลยอยากจะสึกไปเป็นฆราวาสก็ยังได้มีโอกาสทำบุญสุนทานบ้าง ก็เลยอยากจะสึก เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงสดับดังนั้นแล้วก็เลยตรัสกับพระภิกษุรูปนั้นว่า ถ้าเธอสามารถ รักษาได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นนะ อะไรอย่างอื่นที่เหลือนี่ไม่ต้องไปสนใจเลยไม่ต้องไปรักษารักษาอย่างเดียว พระภิกษุรูปนั้นท่านก็เลยทูลถามพระพุทธเจ้าว่าที่ว่าสิ่งเดียวนั้นคืออะไรพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสตอบว่า ถ้าเธอรักษาจิตของเธอได้ เธอรักษาได้ไหม พระท่านนั้นท่านก็กราบทูลว่ารักษาได้พระเจ้าค่ะ ว่าดังนี้แล้วพระบรมศาสดาจึงได้ประทานโอวาทว่า ถ้ากระนั้นเธอจงรักษาเฉพาะจิตของตนไว้เธออาจพ้นทุกข์ได้ จึงได้ตรัสคาถาเป็นภาษาบาลีว่า สุด สุทุตถสังสุนิปุนังยัตถากามนิปาตินัง จิตตังรักเขถเมทวีจิตตังคุตตังสุขาวหังแปลเป็นความภาษาไทยก็คือ ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตซึ่งเห็นได้ยากละเอียดยิ่งนัก มักตกไปตามอารมณ์ใคร่ต่างๆเพราะว่าจิตที่คุ้มครองรักษาดีแล้วเป็นเหตุนำความสุขมาให้ โดยสรุปก็คือว่าจิตของเรานี่แหละเป็นต้นตอของสุขและทุกข์ ถ้าเรารักษาจิตของเราได้ทำใจของเราได้ทุกข์ก็จะน้อยลงไป ทุกข์ทางกายเราไม่ปฏิเสธทุกข์ที่เกิดจากความหิวกระหายเกิดจากการที่เราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ทุกข์ทางใจสามารถหลีกเลี่ยงได้ คือเลือกที่จะไม่ทุกข์ก็ได้ แต่ถ้าเราทำใจไม่ได้ ไม่รู้จักวิธีการวางใจ ทุกข์ทางใจก็จะมาเยือนเราอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นจากเรื่องนี้ก็ขอให้ท่านได้นำไปพิจารณากันแล้วกันว่า ทุกข์เกิดขึ้นได้ แต่เราไม่จะไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุกข์ ตอนนี้ก็จะได้พูดเป็นภาษาอังกฤษ So now I gonna tell the story from the Dhammapada in English version. It is the story of one monk who wanted to disrobe. It happens when the Buddha was residing at Jetavana Monastery in Savatthi. He then uttered the verse thirty-six of Dhammapada book with reference to a young bhikkhu who wanted to leave the order. Once they lived in Savatthi, the son of a banker, the young man asked the bhikkhu who used to come to his house for alms, what should he do to be liberated from the ills of life? The bhikkhu instructed The bhikkhu instructed him to divide his property into three parts, one part to do business with, one part to support the family, and one part to give in charity. He did as he was told and again asked what else should be done next. So he was further instructed first to take refuge in the Triple Gem and to observe the five precepts, and secondly, to observe the ten precepts, and thirdly, to renounce the world and enter the Buddhist religious order. The young man complied with all these instructions and became a bhikkhu. As a bhikkhu, he was taught the Abhidhamma by one teacher and the Vinaya by another. Being taught in this way, he felt that there was too much to be learned, and that the disciplinary rules were too strict and too many, so much so that there was not enough freedom even to stretch out one's hands. He thought that it might be better to return to the life of a householder. As a result of doubt and discontent, he became unhappy and neglected his duty. He also became thin and emaciated. Emaciated. When that Buddha Came to know about this, he said to the young bhikkhu, "If you can only control your mind, you will have nothing more to control. So guard your own mind." Then the Buddha spoke in words as follows. The mind is very difficult to say, very, very delicate and subtle. It moves and lands wherever it pleases. The wise choose guard his mind, for a guarded mind brings happiness. At the end of the discourse, the young bhikkhu and many others attain arahantship. So in conclusion, from this story, we can learn that our mind can be the source of happiness and unhappiness. We can't avoid from physical suffering, but we can choose to suffer mentally and even know how to think or even know how to train our mind. And when the mind is well trained or well tamed, then our mind can be the source of happiness. So now we will continue meditating for three more minutes. ก็เชิญทุกท่านแผ่เมตตาพร้อมกันนะ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์ อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อภยาปโชโหมิ ขออย่าได้มีความพยาบาท อานิโคโหมิขออย่าได้มีความเดือดร้อน สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้สร้างกรรมทำเวรและรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้
พยาบาทเบียดเบียนข่มเหงฆ่าเนงร้ายและป้ายสีให้แก่กันและกันเลยอานีคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอิทังโนปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์
ท่านผู้มี
พระคุณท่านผู้มีบุญคุณทุกทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรพูดผีปีศาจเปรตทั้งหลาย
เทพบุตร
เทพธิดาทุกๆองค์ขอจงได้อนุโมทนาในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้แล้วนี้สัตว์ทั้งหลายที่ถึงทุกข์ขอจงพ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายที่ถึงสุขขอจงได้รับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกตนทุกคนเทอญ May I be happy. May I be free from suffering. May I be free from hatred. May I be free from hurtfulness. May I be free from troubles of body and mind. May I be able to protect my own happiness. Whatever beings there are, may they be happy. May they be free from suffering. May they be free from hatred. May they be free from hurtfulness. May they be free from troubles of body and mind. May they be able to protect their own happiness. May this merit accrue to my mother and father. May they be well and happy. May this merit accrue to my teachers. May they be well and happy. May this merit accrue to all my relatives and friends. May they be well and happy. May this merit accrue to my supporters, benefactors. May they be well and happy. May this merit accrue to all gods. May they be well and happy. May this merit accrue to hungry ghosts. May they be well and happy. May this merit accrue to my enemies. May they be well and happy. May this merit accrue to all beings. May they be well and happy.
I'm of the nature to grow old. There is no way to escape growing old. I'm of the nature to have ill health. There is no way to escape having ill health. I'm of the nature to die. There is no way to escape death. All that is dear to me and everyone I love are of the nature to change. There is no way to escape being separated from them. My actions are my only true belongings. I cannot escape the consequences of my actions. My actions are the ground on which I stand. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ